ที่เห็นเดินออกมาจากลิฟต์แบบนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในห้างหรือว่าอาคารสูงอะไรนะคะ แต่ว่านี่เป็นลิฟต์บ้านค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยสังคมไทยของเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ลิฟต์บ้านเนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบาย แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุค่ะ ลิฟต์บ้านที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่น่าสนใจมากค่ะ ตอบโจทย์ประหยัดติดตั้งง่ายแล้วก็ปลอดภัย วันนี้เราจึงขอมาพูดคุยกับคุณสอนเยาวพงศ์สิริ เจ้าของบริษัท Flinkone ผู้ผลิตลิฟต์บ้านภายใต้แบรนด์ Ximplex ค่ะ ถามคุณสอนนะคะว่าแรงบันดาลใจของ Flinkone เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
แรงบันดาลใจของ Flinkone นะครับก็มาจากคุณป้าของผมครับ
ค่ะ อืม
ก็คือแต่ก่อนออฟฟิศแห่งนี้เนี่ยเป็นบ้านพักอาศัยของผมก่อนตอนสมัยมหาวิทยาลัยแล้วก็ผมอยู่คุณป้าสองท่าน
ค่ะ อืม
แล้วก็เห็นป้าท่านนี้ต้องเดินใช้กิจวัตรประจำวันเดินขึ้นลงบันได3ชั้นเกือบทุกๆวันเลยเราก็มีความคิดว่านอกจากคุณป้าของผมแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังมีผู้สูงอายุอีกหลายท่าน
อืม
ในโลกใบนี้นะครับที่ suffer กับเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับถ้ามี
ค่ะ อา
tools ตัวหนึ่งมาใช้มาช่วยผู้สูงอายุ
มีอะไรที่ทำให้เราสามารถทำสตาร์ทอัพตรงนี้ได้องค์ความรู้ในการทำลิฟต์ประดิษฐ์ลิฟต์หรือคิดค้นอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากไหนอะคะ
ก็อย่างแรกเลยครับคุณพ่อผมเขาเป็นนักประดิษฐ์นะครับคุณชัยวัฒน์เยาวพงศ์สิรินะครับแล้วก็
ค่ะ
ทีมงานก็เป็นนักประดิษฐ์กันทั้งนั้นนะครับก็ทุกๆคนก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องการออกแบบเครื่องจักร
อือฮึ ค่ะ
การออกแบบกลศาสตร์กลไกนะครับรวมไปถึงตัวผมเองก็มีความชื่นชอบในการออกแบบเรื่อง automation การทำลิฟต์เนี่ยมันก็ต้องรวมหลายๆองค์ประกอบด้วยกันไม่ว่าความเข้าใจทางเรื่องกลศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งความเข้าใจในเรื่องของโยธา
ค่ะ อือฮึ
นะครับจริงๆคุณพ่อของผมก็เคยทำธุรกิจก่อสร้างมาก่อนนะครับการเอาลิฟต์มาใส่ในบ้านเนี่ยเราต้องมีความรู้โยธาค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ
หลายๆบ้านที่เราไปติดลิฟต์เนี่ยเป็นบ้านที่มีมาแล้วไม่ได้มีการเตรียมลิฟต์มาก่อนดังนั้นเราต้องรู้ว่าลิฟต์จะไปยึดยังไงให้มันปลอดภัย
ค่ะ อะฮะ หลายคนอาจจะคิดว่าติดลิฟต์ในบ้านเนี่ยราคาต้องแพงมากแน่ๆนะคะจริงๆเห็นแหละว่ามันมีประโยชน์นะแต่ราคามันเป็นยังไง มันเข้าถึงง่ายขนาดไหนคะ
ตอนนี้เรามีโมเดลใหม่ชื่อ Ximplex Homey นะครับ starting price เนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
250,000 บาทครับราคาเริ่มต้นอยู่
อืม
250,000 บาทค่อนข้างย่อมเยามากนะครับแล้วก็เป็นลิฟต์สลิงด้วยแล้วก็ใช้มอเตอร์ไฮเทคอย่าง
ค่ะ ค่ะ
servo motor ในการขับเคลื่อน
อืม
ครับก็คือเป็นพูดง่ายๆก็คือเป็นลิฟต์ที่ใช้คำว่าอะไรดีถูกและดี
ถูกและดีอา
ใช่ครับนั่นคือคอนเซ็ปต์ของลิฟต์ที่เราตั้งใจจะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เข้าถึงลิฟต์ดีๆในราคาที่จับต้องได้
ค่ะ ค่าไฟล่ะคะบางคนบอกว่าลิฟต์มันก็ต้องใช้ไฟเหมือนกันมันทำให้ค่าไฟบ้านเนี่ยมันแพงขึ้นไหมถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งลิฟต์ในบ้านนะคะ
ไม่เลยครับขึ้นลงครั้งหนึ่งประมาณ10 สตางค์
อ๋อเพราะอะไรมันถึงทำได้อย่างนั้น
ใช่ครับ เนื่องจากเราใช้มอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นระบบ all in one servo motor เป็นมอเตอร์เขาเรียกจิ๋วแต่แจ๋ว
ค่ะ
ก็คือเป็นมอเตอร์ตัวเล็กแต่ให้กำลังสูงและประหยัดไฟ
แต่หลังจากติดตั้งไปแล้วเรื่องของการดูแลรักษายากไหมคะ
ก็คือเราก็จะมีบริการหลังการขายครับ
ค่ะ
เราความสำคัญมากๆของลิฟต์เลยคือเมื่อเราซื้อลิฟต์ไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีคนดูแลเราไปตลอดการใช้งานของลิฟต์ซึ่งลิฟต์ตัวหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ
ค่ะ อา
20-30 ปีนี่คือปีที่เราออกแบบไว้ว่าลิฟต์ตัวหนึ่งมันต้องมีอายุประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
20-30 ปีเนี่ยก็ต้องมีการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอซึ่ง Flinkone ก็มีโปรแกรมในการบำรุงรักษาให้ลูกค้านะครับมีการรับประกันโมเดลปัจจุบันบางตัวก็รับประกัน1ปีรับประกัน2ปีหลังจากนั้นก็จะมีการต่อโปรแกรมรับประกันไปเรื่อยๆซึ่งเราก็มีความตั้งใจให้ลูกค้าต่อโปรแกรมรับประกันตัวนั้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ดูแลรักษาลิฟต์ตัวนั้นไปอย่างยาวนาน
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ทีนี้ในฝั่งของ SME D Bank บ้างนะคะได้เข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจของ Flinkone ยังไงบ้างคะคุณสอนคะ
คือเราก็เป็นสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็เราต้องการที่จะสเกลเนาะเราต้องการที่จะทำให้ Product เราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น
อืม
แล้วก็ผลิตได้เยอะขึ้นตอบโจทย์
ค่ะ
demand ที่กำลังเพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
ทาง SME Bank ก็มาช่วยสนับสนุนในเรื่องเงินทุนในการที่เราสเกลโรงงานเราซื้อเครื่องจักรใหม่
ค่ะ อืม
เราขยายฐานรายการผลิตใหม่ก็ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับแล้วก็ช่วยให้
ค่ะ ค่ะ
Product เราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น
อะฮะ
มีความเนี๊ยบมากขึ้นนะครับเพราะช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ต้องต่อสู้กับความเนี๊ยบของชิ้นงานนะครับความเนี๊ยบนี่เป็นจุดสำคัญเลยนะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ทางแบรนด์ต่างประเทศนี่ทำความเนี๊ยบได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากเพราะว่าเขาเป็นบริษัทขนาดใหญ่มากนะตอนนี้เราเป็นตัวเล็กเขาเรียก
อืมค่ะ ค่ะ
underdog นะครับ
อา
underdog ก็ต้องสู้กับตัวใหญ่ก็ต้องมีวิธีการสู้นั่นก็ได้
ค่ะ
SME Bank มาช่วย support ตรงนี้ครับก็ผมว่าก็เป็นแบบเป็น
ค่ะ
opportunity ที่ดีมากๆนะครับ
ค่ะยังมีส่วนอื่นๆอีกไหมคะที่เราได้มีการปรึกษาหารือกับฝั่งของธนาคารแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ในการพัฒนาธุรกิจของเราต่อไป
ก็มีเรื่องของ partner matching นะครับการธุรกิจทางการตลาดอะไรเงี้ยนะครับก็มีการ
ค่ะ
consult กับทางธนาคารก็ช่วยได้เยอะมากครับผม
อืม อืม
ครับ
Flinkone เองก็มีนวัตกรรมที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์เราคิดว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสสำหรับธุรกิจเราจะโตต่อไปยังไงได้บ้าง
Flinkone เองเนี่ยก็มีไม่ใช่มีแค่ knowledge ของการทำลิฟต์อย่างเดียวนะครับก็คือมี knowledge ของการทำ automation อีกเยอะนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราอยากจะขยาย product อื่นๆ
อืม
นะครับที่มาช่วยแก้ pain point คนอย่างนี้แหละครับจุดประสงค์เราก็คือทำสิ่งของที่ มันมีเขาเรียกอะไรมันตอบโจทย์ฟังก์ชันแต่มันไม่ตอบโจทย์ความง่ายการเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะทำในอนาคตครับผม
ค่ะ